มาค่ะ มา เป่ายิงชุบ
โอ
โอเค้ สิบอยู่ไหน เปิด โอเคสิบเก้า โอเคแปด โอเค
สิบปีความจำแน่นอนแต่ว่า
เจ็ดเจ็ด โอเคหก
มือตึบแค่อยู่เจ้าไหนมาปั่นนี่
โอเคโอ้
โอ
้
เจ็ดจุดโอ้
ห้าห้า
ห้าห้า
หาอยู่ใส่ อุ๊ย
จะไปควักเพิ่งไผ่อีก
เอาเดาเดาเอาเอาเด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 าว้ายพอถือก็ใช่ปิดก่อนนะจ๊ะ
ไม่ใช่ปิดไว้จ้า
ปิดก่อนจ้า
ฝึกความจำนะจ๊ะ
โอ้ยเลี้ยวรถเด้อบานนี่
มา
ดึง
ยายแป
สิบ
สิบ
เก้า
เก้า
แปด
แปด เจ็ด หก ห้า
ห้าหกห้าหกห้า โอ้ย
ค่ะปิดไว้จ้า มาอย่าเลี่ยนจ้าสิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า
อยู่ใส่เลี่ยนบาด แม่นบ่โอ
เนียนอ้ยู่
สี่
ใส่วะ บ่แม่น
โอ้ ไม่ใช่จ้า ปิดไว้ก่อนนะโอ้ มา สิบ เก้า แปด เจ็ด
เฮ้อเลี่ยน โอ้
โอ
ย
้
ไปแล้วสมองสมองลืม
ลืมแล้ว
ไป
อย่าเลี่ยนจ้ะ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก
ฮะ
ห้า
สี่อยู่ใส่เอา เอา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 
สี่
โอ้ หกหก
ใส่วะ
สี่
โอ้สี่หลักสามสามเรียนสาม
ที่แรกก็สาม
สาม
สามโอ
สอง้
ไม่ได้ค่ะ
แหมมึงนี่
เกือบแล้ว
มุดป่านกองร้อยเรียนเอ
เกือบ้เกือบ
ยสมองข่อยมึนไปแล้ว
เกือบจ้าเกือบแล้ว
ไป
สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่
โอ
ว้า
้
ว
ย
โอกาสเป็นของยายเลี่ยนแล้วค่ะปิดเลยจ้าโอ้โอ้บ่ไผกับไผเหลา
ต้องจำต้องเรียนเด้อเราดีก็ค่อย
สิบ
อ่ะ
เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่เฮ้ยเฮ้ย
เลือกเลือก
ว้า
ว้ายเรียก
ยไม่ใช่ค่ะปิดจ้าปิด โอกาสเป็นของยายแปร อุ้ยมีเสียวเว้ยเสียวเว้ย
โอ้ย
สิบ เก้า แปด โอ้
นั่นเห็นบ่
โอ้โอ้
เห็นบ่
โอ้ มายายเลี่ยน
เอา
สิบ
สิบ เก้า
เก้าโอ้โอ้โอ้
แปด
แปด เจ็ด หก
หกถึกทางบอกไว้ให้นั่นที เว้ย
ห้า
แปดรอบกับแปดรอบอยู่นี่ละเฮา
ห้า
สี่
สี่
สาม
สามสามนี่อยู่ใส่
เอ้า
เฮ้ อ โอ
สาม้ เอามานี่เอามานี่
โอ้
โอ้ยปิดค่ะปิดค่ะ
ยมาหลง มาหลงมาหลงอีกแล้ว นอนอนอเสียดายเด้มันห้อมเขาแล้ว
ห้อมแล้วห้อมแล้ว
ท้องเรียนน่ะห้อมแต่ข่อยนี่บ่ห้อม
สิบ เก้า แปด
เออ
เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง
โอ้ย
เสียดาย
โอ้
ตัวไหนวะ
ย คิดว่าต้องเอาตัวนี้
ตัวไหนวะตัวไหนวะเฮ้ยตัวไหนตัวไหน
นั่น อุ้ยพูดแล้วพูดรู้แล้ว
ตึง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 
โอ้ย
อย่าเรียนมั่นใจไหมคะ
เอา มันใจครับ
มั่นใจนิดนึงค่ะยังมาเต็มร้อย
เอา
สิบ
สิบ เก้า
แปด
แปด
เจ
เจ็ด็
ด หก
หก
ห้า
ห้า
สี
สี่่ หืมมานี่ล่ะ
ใจเย็นคิดเองนะ
สามข่อยอยู่ใส่แม่ข่อยก็ลืมเด้มันหลายรอบแล้ว
ว้า
นั่นโว้ยข่อยลืมแล้วเห็นบ่ข่อยเลยลืมหลายรอบหลาย
เดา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 
มันก็ลืมเหมือนกันนั่นแหละทองเรียน
แม่ อื
เดาเดา
คือช่วงนี้
มนี่ล่ะ
โอกาสเป็นของยายเป้มาค่ะ
โอ ย
รับสมองผู้เฒ่าค่ะ
สิบ เก้า แปด
อืม
เจ็ด หก ห้าไม่มี
อุ้ยมาลัดเอาซีโอ้ยตายแล้ว
เสียดายเสียดาย
โอ้ยเสียดายจังโอ้ยโอ้ยเอาเรียน
มา สิบ เก้า แปด เจ็ด หก
โอ้ทางนี้เนาะลืมข้าว
ห้า
อืม
สี่ สาม สามแล้ว
โอ้
อีกตัว สอง
มันไหน
หนึ่ง
โอ้
เต็งเต็งเต็งอังเต็งอัง
บอ ล
เราไปลุ้นรางวัลกันเลยค่ะ
มา โทษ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 สิทธิ์พี่
ก็ละว่าจ้าไป
เอาให้ได้ เร็ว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 ตาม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 ผ่านมาเรียนผ่านมาผ่านมา
มามาละมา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 ละไปมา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  ยี่สิบบาท
มาค่ะยายแปรมีโอกาสครั้งเดียวได้ก็ได้นะ
โอ้ยได้เด้อ
คอย
เดี๋ยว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 
คอยคอยประมาณลายมือเราด้วยเรียนไป
มา
ผ่านมาลูกผ่านมาผ่านได้หน่อยผ่านเกินห้าร้อย
พันพัน ได้ได้ โอ้ยเดี๋ยวได้เด้ ออย่าเป็นอย่าเป็นได้
ไปเรียนเลย
อย่าดีได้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 
ไปแล้วเร็วเร็วเร็วครับ
ได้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 
ผ่านมาเรียนผ่านมา
เฮ้ยเฮ้ย
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
ว้าย
ว้ายกำลัง กำลังเร็วอ่ะอย่าเป็นได้อ่ะ
ห้าสิบบาทค่ะ
เกือบไปแล้ว
โอเค
อื ม
มื่อนี้บัดมือ
จ้าประมาณว่าเป็นอย่างดอกเนาะ เอ่อเดี๋ยวที่ไป ซื้อฮ้อนให้อมดอก